ต่อไปครับ เปลี่ยนปรับท่านั่งให้เรียบร้อยครับ ขวาทับซ้าย จะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับทั้งมือและเท้า เมื่อพร้อมหายใจเข้าให้ลึกครับ ยกจิตขึ้นอาราธนาองค์พระมาไว้กึ่งกลางกายครับและยกจิตขึ้นไว้กึ่งกลางระหว่างคิ้วมีสติรู้กำหนดคำภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ สังเกตดูเลยครับว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น ท่านใดก็ตามแต่ ล้วนแต่สอนให้ ถึงแม้จะเป็นพระหรือเป็นภิกษุที่บวชมาแล้วบางท่านบวชมา ยาวนาน คำว่ายาวนานคืออาจจะเป็น10 พรรษาก็ดี หรืออาจจะเป็น20 พรรษาก็ตาม บางครั้งไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้ ขวนขวายที่จะ ศึกษาหรือว่าไม่ได้มีการ แสวงหาในการที่จะฝึกใจตนเอง ในการไม่มีเขาเรียกไม่มีฝึกรักษาใจตนให้มัน รู้เหตุรู้ผลเนี่ย มันเวลาบอก สอนคนอื่นเนี่ย สอนว่าหลักธรรมคำสอนพระพุทธบัญญัติพระพุทธศาสนานี่สอนคำว่าสอนสิ่งที่เกิดสิ่งที่แก่สิ่งที่เจ็บสิ่งที่ตายเนี่ย เรียกสอนได้ครับแต่บางครั้งทำเองเรียกอ่านตำรามาสอนตีความในตำราเนี่ย การที่มันจะเข้าถึงความรู้สึกที่มัน เห็นการเกิดจริงการแก่จริงการเจ็บจริงมันไม่ใช่เห็นแบบที่เราเห็นนะครับ อันนี้มันเห็นนี่ก็เรียกมันเห็นด้วยตารูป มันเห็นตามก็เรียกเห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ซึ่งมันก็ เป็นปกติที่เราเห็นอยู่แล้วแต่มันยังละไม่ได้เขาเห็นแล้วละไม่ได้เห็นแล้วมีแต่ความหวาดกลัว หรือเห็นแล้วมีแต่จินตนาการ เห็นแล้วมีแต่หาวิธีการจะทำยังไงให้มันหนีความเจ็บความแก่ต่างๆพวกนี้ มันหนีความแก่ความเจ็บไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นการที่จะ ชะลอความแก่ความเจ็บเนี่ย คือการที่เรารู้จัก มีสติที่จะ ประพฤติปฏิบัติการดำเนิน ชีวิต ไม่อยู่ด้วยความประมาทไม่ว่าจะด้านหนึ่งด้านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่หลับนอน ของทุกเรื่องการใช้ชีวิต คือบางทีมันทุกข์เรื่องทุกข์จนตายอะไรเงี้ยที่เขาบอกกัน น่าชื่นอกตมเนี่ย น่าระหัวเราะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ในใจเนี่ย มันมีแต่ความทุกข์ระทม เพราะตนเองไม่เข้าใจคำว่าเกิดคำว่าแก่คำว่าเจ็บคำว่าตายที่มัน เป็นนอกเหนือจากการที่เราเห็นด้วยตาเนื้อของเรา ความรู้สึกที่เราเคยรับรู้หรือ ตาที่เราอ่านผ่านบทบัญญัติมาในพระพุทธศาสนาหรือฟังมาจาก พ่อแม่ครูอาจารย์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพูดให้ฟัง นั่นคือการรับรู้ซึ่งเป็นสัญญา เป็นเพียงความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ที่มันเมื่อได้ยินแล้วเนี่ย มันก็จะจินตนาการไปมันเป็นเพียงสภาพสภาวะที่มันกระทบ จะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกที่มีสติสามัญสำนึกในการที่จะตรอง มันเห็นมันต้องเห็นด้วยใจครับเห็นด้วยจิตตนเองคำว่าเกิดแปลว่าอะไร ไม่ใช่เกิดคือการเกิดจากท้องพ่อท้องแม่แบบนั้นนะไหม ตายจากโลกนี้ไปแก่แก่จากโลกนี้ไปนะแก่แก่เขาเรียกไม่คงสภาพเดิมไว้นี่คือแก่ ไอ้อย่างนี้มันเป็นปัจจุบันโลกเป็นเรื่องของทางโลกธรรมดาปกติไม่ใช่ธรรมไม่ใช่หลักธรรม ในคำว่าตายในที่นี้เนี่ยตายในทางโลกคือตายจากโลกนี้ไปเนี่ยเหลือไว้แต่ความทรงจำทั้งดีและเลว แต่ตายในทางธรรมหรือว่าแก่ในทางธรรมเจ็บในทางธรรมเกิดในทางธรรมเนี่ยในหลักธรรม มันเป็นเรื่องของ ปัญญาหรือจะต้องคิดพิจารณาล้วนๆมันต้องเกิดขึ้นภายในนะ และสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้มันต้องมี สมาธิที่ดี มีสติที่แข็งแรง เป็นลำดับเข้าไป ผมถึงบอกว่า ผมไม่ได้หวังว่าท่าน จะเหาะเหินเดินอากาศได้เมื่อท่านเจริญสติภาวนาขอเพียงท่านมีสติการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตและสิ่งต่างๆมันจะต่อยอดไปยังไงแบบไหนนั้นมันอยู่ที่ ความตั้งใจความเพียรของท่านถ้าเห็นคุณค่าในพระธรรมเห็นคุณค่าใน การประพฤติเนี่ยเห็นประโยชน์ที่จะได้จากการประพฤติการปฏิบัติให้เกิดจิตสมาธิเนี่ย การรวมใจตนเอง นะครับ แล้วมันก็จะค้นคว้าศึกษาไปเรื่อยๆ มันแรกๆอาจจะอึดอัดรำคาญน่าเบื่อหน่ายต้องต่อสู้กับความเงียบ ต้องต่อสู้กับตนเองความเงียบในตนเองนะครับมันวังเวงมันวุ่นวายมันมีจินตนาการมันมีนึกภาพโน้นมีเรื่องนั้นเรื่องโน้นอะไรสารพัดที่มันจะผุดโผล่ขึ้นมา ในความคิดของตนเองซึ่ง ปกติมันก็มีใจที่มันอ่อนแอ เป็นพื้นฐานมีสติที่มันวอกแวกเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ทั้งการที่เรา จะกำหนดรู้อยู่กับคำภาวนามีสติคอยกำกับมีใจรู้อยู่กับคำภาวนาเป็นสำคัญเนี่ยมีจิตอยู่กับคำภาวนาเนี่ย ให้หนักให้แน่นให้แม่น มันก็จะสามารถประคับประคองใจตนเอง ก็เรียกรักษาใจตนเองให้อยู่กับคำภาวนารักษาคำภาวนาให้อยู่กับใจเนี่ย คือต่างฝ่ายต่างเอื้อเฟื้อเอื้ออาทร มีการเกื้อหนุนค้ำคูณค้ำยันต่อกันเนี่ย พุทโธใจก็รู้ว่าพุทโธธัมโมใจก็รู้ว่าธัมโมสังโฆใจก็รู้ว่าสังโฆสติรู้กำหนดรู้อยู่กับคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย นั้นอานิสงส์ที่มันจะเกิดเบื้องต้นเลยครับเบื้องต้นเลย คืออานิสงส์ที่จะเกิดคือ การปล่อยวางจากเรื่องทั้งหลายภายนอกเกิดอานิสงส์การให้อภัยทานแน่นอน ทั้งภายนอกและภายในเมื่อใจเราไม่ไปวอกแวกเมื่อใจเราไม่ไปจินตนาการสร้างทุกข์สร้างวิบากสร้างเวทนาให้เกิดกับใจเนี่ยทั้งภายนอกภายในมันก็จะว่างขึ้นในเบื้องต้น แต่ทีนี้มันก็อยู่ที่กำลังของสติท่านการที่จะยึดคำภาวนาให้มันยาวนานได้เท่าไหร่ประคับประคองคำภาวนาให้ได้เท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะเรียก พุ่งขึ้นไปในเบื้องต้นและสุดท้ายก็หย่อนลงมาในที่สุด ประคับประคองกันดีในตอนแรก ทำไปอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ย ด้วยความคิดหรือว่าด้วยเจตนาความรู้สึกที่ว่าทำไมมัน ไม่มีความก้าวหน้าหรือว่ามันทำไมรู้สึกมันวังเวงหรือว่ามัน ต้องยังไงต่อไม่ต้องคิดครับ ถ้าไม่ต้องไปจินตนาการว่ามันจะยังไงต่อถ้าไม่รู้คิดว่าทำไปแล้วมันจะรู้สึกยังไง ถ้ารู้แต่ว่าท่านภาวนาไปเวลาเขาเป็นก็เป็นเองครับ เหมือนท่านต้มน้ำท่านตั้งระดับไฟไว้เท่าไหร่ เขามีเวลาเขาเปิดไฟขนาดนี้ แรงขนาดนี้แรงเขาเรียก มีโลมีไฮมีแรงระดับหนึ่งระดับสองระดับสามคือแรงสุดหรือระดับสี่อะไรเงี้ย น้ำ5 ลิตรมันต้องเปิดด้วยเวลาเท่าไหร่มันถึงจะเดือด อันนี้ก็เหมือนกัน นั้นสามัญสำนึกก็ดีจิตสำนึกก็ดีสติก็ดี มันล้วนแต่เป็นของสำคัญหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นเหตุปัจจัยสำคัญแก่ตนในการที่จะภาวนา ถึงแม้ท่านจะไม่ภาวนาท่านก็ต้องมีสติสัมปชัญญะจิตสำนึกในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะครองตนอยู่เป็นบรรพชิตหรือเป็นคฤหัสถ์นะครับ แต่พอเรามาฝึกเนี่ยคือการมีสติแบบคฤหัสถ์โดยทั่วไปหรือพระโดยทั่วไปก็คือมาบวชแล้วก็มีโดยทั่วไปโดย มีสติโดยความเป็นปุถุชนเป็นคนเดินดิน โดยทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยความรู้สึกรักโลภโกรธหลงความ อาฆาตพยาบาทอะไรต่างๆพวกนี้ผสมผสานปนเปกันไปถูกใจก็ ยกย่องยกยอไม่ถูกใจก็โกรธ ไม่ได้ก็อาฆาต สูญเสียก็พยาบาท มันก็จะแฝงไปด้วยสิ่งเหล่านี้ปนเปื้อนปนจุนเจือกันไปแต่ถ้าเราฝึก ใจเราทำสติเราให้มันประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ให้มองไปเห็นถึงให้คิดไปถึงไอ้คำว่าพยาบาทคำว่าอาฆาตเนี่ย ว่าผลของมันเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีทั้งปัญหาทั้งความคิดตนเองมีปัญหาทั้งใจตนเองมันหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แถมยังแฝงไปด้วยวิบากกรรมเลยผลแห่งกรรมถ้าได้กระทำไปถ้าเพียงความคิด มันก็ไม่กระไร เพราะมันยังไม่ได้ลงมือแต่ตนเองก็ทำร้ายเรียกคิดเพื่อทำร้ายตนเอง ก็เหมือนรักใครก็ได้ครับอภัยใครก็ได้แต่อย่าลืมรักตนเองอภัยตนเอง นั้นการที่ มีหนทางมีแนวทางที่จะทำที่จะฝึกที่จะรักษาใจตนเองได้เนี่ย พอท่านมีความ ตั้งใจแล้วก็ ให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน ไม่ปล่อยให้วันเวลามันผ่านพ้นล่วงเลยไปโดยไร้สาระหรือไร้ประโยชน์ มันต้องไปใช้คู่กันครับ ทางโลกท่านก็ประกอบกิจประกอบสัมมาอาชีพ สงฆ์ บรรพชิตคฤหัสถ์ ต่างฝ่ายต่างมีภาระกันคนละแบบมีธุระกันคนละแบบ มันก็ประกอบไปทำไป แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการรักษาใจเรา ไปควบคู่กัน มันจะไปพิจารณาหรือไปกระตือรือร้นหรือไปขนขวายเอาตอนที่มันเกิดทุกข์หรือว่าเกิดปัญหาหรือเกิดเจ็บป่วย ไอ้ที่มันจะทำเจ็บป่วยเมื่อกลัวความตายจะมาเยือนแล้ว หรือว่าความทุกข์มันเกิดแล้วก็เคยมองเป็นเรื่องไร้สาระเต่าล้านปีกับพวกที่เข้าวัดเข้าวาหรือภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่หมดหนทางหรือว่าเรื่องของคนที่ ไม่เชื่อมั่นตนเอง นะครับ นั่นจะไปคิดอย่าไป จินตนาการหรือปรุงแต่งแบบนั้น ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าท่านจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นแบบไหนพึ่งไว้บ้างครับ มันเป็นอาหารใจที่ควรจะป้อนที่ควรจะ ให้การรับรู้หรืออบรม พุทโธธัมโมสังโฆนี่คืออาหารใจที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองไม่ต้องใช้เงิน นะครับไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น มันเป็นเรื่องที่สามารถหยิบยกอ้างอิงพาดพิงระลึกรู้นึกขึ้นมาได้ทันที เพราะมันนี้มันรู้ด้วยใจครับสัมผัสด้วยใจไม่ได้สัมผัสด้วยมือสัมผัสด้วย สายตาแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือก็สัมผัสด้วยสายตาแต่ถ้ามันจะเป็นอาหารใจเนี่ย ไอ้นั่นเป็นอาหารตาอาหารหู อาหารกายแต่ถ้าเป็นอาหารใจมันต้องใช้ใจเป็นผู้กำหนดผู้รู้ สัมผัสที่ใจรู้ที่ใจสำเร็จที่ใจ ใจมันก็จะสามารถรอดพ้นจากความทุกข์เหนือความทุกข์ แต่ถ้าไม่ให้อาหารมันเลย ปล่อยให้มันเสพอยู่แต่กับราคะตัณหาหรือว่าโมหะที่มันเป็นเรื่องอบายของโลกเนี่ยเป็นเรื่องของความอิจฉาริษยาต่างๆเนี่ยก็เรียกสะสมความมืดมัวอกุศลที่มันเลอะเทอะนี่ มันก็จะมีแต่แรง ของตัณหาของกิเลสที่มันหมุนเวียนคุกเค้าอยู่กับใจตนเองก็เรียกคิดดีไม่เป็น เป็นคนคิดดีไม่เป็นเป็นคนไม่รู้จักคิดดี เหมือนคนที่มันเคยชั่วช้าสามานจะด้วยชั่วช้าด้วยวิธีไหนหรือพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ พอเวลามันจะ ทำความดีเนี่ย มันก็จะมองเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่พอทำความเลวหรือทำอกุศลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คล่องมือครับคล่องความคิด เพราะมันทำจนชินเนี่ยเหมือนคนฆ่าปลาในตลาดเนี่ย ขายปลาเนี่ยอย่างเราเดินผ่านเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกกังวลกลัวการที่ขายปลาที่จะต้องทำแร่หรืออะไรก็ตาม แต่โดยอาชีพของ พ่อค้าแม่ค้านั้นมันก็จะมีความรู้สึกปกติเฉยๆเพราะว่าทำจนเกิดความเคยชิน แต่ก็มีครับ บางคนทำจนเกิดความรู้สึก กังวล เหมือนอย่าง ลูกศิษย์ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย มีพ่อค้าปลาเนี่ยทุบหัวปลาเนี่ย มีอาชีพทุบหัวปลา แล้วก็ขาย เขาบอกตั้งแต่รู้จักมาจนอายุอะไรกันก็เห็นก็ทุบมาอย่างนั้นน่ะ ปัวปัวปัว วันหนึ่งคนมันจะหมดอายุขัยนั่น ไม่รู้อีท่าไหนขับรถหรือไม่รู้ยังไง <coughs> ขอไปจำไม่ได้ว่ารถแบบไหน โดนรถสวนชน ทับไปที่หัว แบนเหมือนปลาเลยครับ เหมือนปลาไม่มีบิด ที่ตัวเองทุบไว้ นะครับ นั่นจึงบอกว่ามันแฝงเข้าไปเขาเรียกมันเป็นตะกอนหรือว่ามันเป็นจริตนิสัยที่ตนเองทำไปโดย มองอาชีพเป็นหลักเขาเรียกมองการเลี้ยงชีพ คือในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ห้าม จริงๆมันมีทางออกไหมมันก็น่าจะมีนะ แต่เอาเป็นว่าฟังเป็นเรื่องที่ เป็นอุทาหรณ์แก่ตนเอง เหมือนอย่างสมัยก่อนตอนผมอายุยังน้อยอายุ10 กว่ายังไม่ถึง20คนแถวบ้านเนี่ย แถวบ้านแม่ ที่ต่างจังหวัด กำลังตั้งท้อง ไม่รู้อุตริอะไร คิดอยากจะกินลิงนะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เป็นสัตว์สงวนเนี่ย กำลังตั้งท้องอยู่ก็อยากจะกินเนื้อลิงก็ไปแกงกินลิงกินข้างอะไรประมาณนี้ ไอ้สามีก็รู้สึกจิตใจดีงามเหลือเกินเอาใจภรรยา ก็ไปยิงครับ ไปยิง เปรี้ยงเดียวหล่นลงมาเลย แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีลูกในท้องหรือว่ามันลูกมันกอดอกอยู่ รู้สึกจะลูกในท้องเนี่ยครับ หล่นลงมาเลยครับ แล้วเขาก็เอา มาแกงนี่แหละครับไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแล้วครับ มากินไปอย่างคงอร่อยอ่ะ แต่สิ่งที่มันตามมาครับลูกที่เกิดมาลูกที่เขาตั้งท้องอยู่เนี่ย ลิงมันขนสีดำยังไงสีข้างของเด็กผู้หญิงเนี่ยครับเด็กผู้หญิงเนี่ย สีข้างก็มีขนเหมือนลิงเลย เป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่หายอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็เรียกใช้ชาติเรียกสันดานแห่งความก็เรียกมักง่ายของการเอาชีวิตผู้อื่นมาสนองความอยากของตนเอง แต่คงจะไม่ได้พิจารณาไม่ได้ดูเนี่ยเพราะมันทำจนเป็นความเคยชิน ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่หัดกำหนด หัดฝึกใจตนเองให้มันลดลงละลง ท่านอย่ามองว่ามัน ไม่มีผลอะไร ก็มันเกิดมาเพื่อให้กินมันเกิดมาเพื่อให้ฆ่ามันเกิดมาเพื่อแลก เกิดมาใช้กรรมของมันมันก็เกิดมาใช้กรรมมันแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะท่านต้องไปสร้างกรรมต่อให้ท่านทำไม เหมือนที่ผมเคยเล่าตัวผมเองเนี่ย ผมไปทดลองวัตถุมงคลเนี่ย ด้วยความที่ อยากรู้อยากเห็นแล้วไม่ใช่ว่าคึกคะนองก็ เป็นสรรพคุณก็พูดกันจังนักหนาก็เลยลอง ปลาพอดีข้างบ้านเอาปลาสวายมา ใส่เข้าไป ในปากปลาแต่อธิษฐานแบบโง่ๆไม่ได้อธิษฐานแบบเป็นกิจจลักษณะหรืออะไรประมาณนั้นก็ฟันลงไปที่ปลาสวายนั้น ตะกรุดใส่ปากไปเนี่ย <coughs> สองท่อนครับ แต่พอมันสองท่อนนี่มันร้องเหมือนสุนัขจริงๆครับ แปลกเดี๋ยวผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงปลามันร้องแบบนั้นมัน ปลาสวาย ร้องเหมือนสุนัขไม่มีกลิ่นเหมือนสุนัขโดนกระทืบโอ้ เหมือนสุนัขหอนนี่นะ หลังจากนั้นไม่นานนะครับไม่เกิน7 วันหรือ15 วันน้องชายผมขึ้นมาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยม โรงเรียนปิดเทอมก็ยังเรียนหนังสืออยู่ การที่ไม่ได้เจอกันก็ลองเล่นสนุกสนานกันไปครับ แย่กันไปเรื่อยตามภาษาพี่น้อง ทีนี้ข้างบนมันมีราวตากผ้าอยู่ แป๊บประมาณ1 เซน แป๊บอลูมิเนียมเนี่ยครับประมาณ1 เซน ก็เล่นวิ่งกันไล่ขึ้นชั้น1ชั้น2ชั้น3ไปฟ้าแป๊บต่างคนต่างฟ้าฟันกันคนละด้านพากันดึงชักกระเยาะกันไปชักกระเยาะกันมา <coughs> น้องชายมันปล่อยมือ ไอ้แป๊บนั้นมันแทงเขาใต้จมูกผมมันเย็บ15 เข็ม ความรู้สึกมันบอกเลยว่าเราไปเอาชีวิตเขาเนี่ยไอ้นี่เขาแค่ทำให้เราบาดเจ็บ เขาไม่ได้เอาชีวิตเรา เพราะเราทำไปเพราะความโง่ความเขลาไม่ได้ทำเพราะความคึกคะนองหรือทำไปเพราะอยากจะเอาชีวิตเขา แต่เพราะความโง่ที่ไม่พิจารณา นะครับ ในทุกวันนี้ที่ผ่านมานี่ผมยังมีบางครั้งถ้าผมมีโอกาสผมก็จะ อุทิศส่วนกุศลให้เขาอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อล้างแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ก็ทำอยู่ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเรื่องครูใหญ่ที่ผมไปดูที่โรงพยาบาลนิติเวชเนี่ย แต่ครูใหญ่นี่ผมทำให้ตลอด ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ทำให้ผมเห็น ในเรื่องของ ร่างกายของมนุษย์มันมีอะไรบ้าง ในการที่ผมนำสิ่งต่างๆมาอธิบายมาสาธยายพูดเพื่อให้เกิดความระลึกรู้ระลึกได้ของท่านเนี่ยรายการที่ท่านเห็นเกิดเห็นแก่เห็นเจ็บเห็นตายมันเห็นแต่ความ เพื่อเห็นตามสภาพของโลก เราสามารถเปลี่ยนได้ เราสามารถแก้ไขได้ อย่างที่ผมบอกว่าแม่ก็บอกคนเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกได้ครับ ทำไมจะเลือกไม่ได้ เราเลือกที่จะไปเกิดในสิ่งที่ดี นั่นคือทำความดีสร้างคุณงามความดี สะสมว่าแต่ทำด้วยปัญญานะครับไม่ใช่ทำหวังว่า เราจะไปเกิดดีด้วยการลักขโมยเขาเพื่อเอามาทำอะไรแบบเหมือนโรบินฮูดอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ทำด้วยสติทำด้วยปัญญาและโดยเฉพาะการฝึกฝนเจริญภาวนานี่สำคัญ เพราะการทำด้วยสิ่งของวัตถุปัจจัยมันเป็นทานกุศล มันเป็นความเอื้อเฟื้อเป็นความเมตตาธรรมนั่นหนึ่งแต่ใจความหลักสำคัญคือการเสียสละไม่ยึดไม่เกาะ ให้รู้ว่าใจเราเนี่ยเวลาสละออกไปแล้วเนี่ยความเสียดายหรือว่าความหวงหา อะไรอาวรณ์หรือว่าห่วงต่างๆพวกนี้มันมีไหมมันมีเชื้อไหมถ้ามันหมดเชื้อเมื่อไหร่ แสดงว่าท่านเอาชนะใจท่านได้โดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และถ้าถึงเวลานั้นนะท่านจะเห็นตัวท่านเลยท่านจะเห็นการเกิดอยู่ในตัวเห็นการแก่อยู่ในตัวเห็นการเจ็บอยู่ในตัวและรอการตายจริง นั้นทั้งหมดนี่มันมาจากการฝึกใจเราเบื้องต้นเบื้องปฐมบทที่ผมกำลังบอกว่าสำคัญที่การมีสติไม่ใช่สอนให้ท่านมีสติเพื่อที่ท่านจะได้พิจารณาแล้วไปเหาะเหินเดินอากาศมุดน้ำดำดินได้ไอ้นั้นถ้าท่านทำได้ก็ถือเป็นวาสนาเก่าของท่าน แต่วาสนาที่ควรจะเกิดที่ควรจะเป็นก็คือการที่มีสติใช้ชีวิตมองย้อนไปในสิ่งที่มันผ่านมาล้มเหลวเสียหายหรือว่าการดำเนินชีวิตที่มัน ขาดปัญญาในการพิจารณาอยู่กับความเขลาอยู่ความโง่อยู่เป็นเสาหลักของความคิดตลอดเวลา นั้นขอให้มัน ตั้งสติใหม่ขอให้ท่าน คิดไม่ออก มองบอกไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่ย้อนกลับมาคำภาวนาเลยครับจะมากจะน้อยจะเร็วจะช้าไม่เป็นไร เวลามันมีความรู้สึกราคะก็ดีโมหะก็ดีโทสะก็ดีอารมณ์ต่างๆมันพลุกพล่านอยู่ในความคิดในกายของตนเองเนี่ย วิ่งเข้าหาพุทโธธัมโมสังโฆเลยครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยได้แน่นอนแต่ถ้ากำลังไม่พอช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรครับ นึกถึงคนที่เราเคารพนึกถึงพ่อแม่เรา นึกถึงโทษทุกข์ที่มันจะเกิดกับตนเอง มันมีนะครับบุญมีจริงกรรมมีจริงครับ ทุกอย่างมีจริงหมดนะครับ แต่ขาดปัญญาเนี่ย เวลามันเกิดปัญหามันแก้ยากครับแก้ไม่ได้ ท่านก็ต้องเสวยวิบากนั้น นะครับ นั้นขอ ให้ท่านมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อศรัทธาในตนเอง ท่านศรัทธาในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยท่านศรัทธาด้วยความคิดท่านศรัทธาด้วยการฟังศรัทธาด้วยการเห็นที่คนกราบไหว้ท่านกราบตามเขาบวชตามเขา แต่ท่านยังไม่ได้เกิดความศรัทธาในหัวใจท่านในปัญญาท่านว่าคำว่าศรัทธาในหัวใจนี่มันเป็นยังไง อันนี้มันศรัทธาตามที่พ่อแม่บอกบวชนะลูกแม่อยากเกาะชายผ้าเหลือง บวชเถอะมึงมีเคราะห์ บวชเถอะชีวิตมึงจะได้ดีขึ้นมึงเกเรมาเยอะ นะ อะไรอีกหลากหลายครับบวชเถอะมันเป็นเจ้าเพศบวชเถอะเพื่อแก้บนบวชสารพัดไอ้อย่างนี้เขาเรียกบวชเขาเรียกบวชตามกิเลสคนโบราณที่สะสมมาแต่ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่มันก็อยู่จะดีได้จริงหรือแค่ไหนก็อยู่ที่ท่านจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ก็ต่างหาก แต่คนโบราณบวชแล้วได้ดีจริงนะครับ เหลวไหลเกเรเป็นมหาโจรเป็นอะไรก็แล้วแต่ บวช พอบวชแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแล้วเคร่งมากด้วยครับ เพราะเขาเห็นโลกเห็นชีวิตมาเยอะสิ่งเป็นสิ่งตายมาเยอะพอบวชแล้วก็ได้พบแสงธรรมได้พบคำสั่งสอน จิตใจมันก็ว่างสะอาด ดีขึ้น ไอ้ที่เลวก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเอาใจใส่ ให้หัวใจตนเองแข็งแรงมีสติสามัญสำนึกที่มากขึ้นนะครับ นั้นขอเพียงท่านฝึกใจท่านรักษาใจท่าน ให้รู้อยู่กับการภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ และทำให้ได้ทำให้เป็นขันติวิริยะสัจจะและอธิษฐานมุมานะสำคัญเพื่อตนครับ และผลลัพธ์มันจะออกมาโดยทั่วไป ทั้งรักษาตัวท่านและใจท่านได้ทั้งเทิดทูนยกย่องไว้ซึ่ง พระพุทธศาสนาและก็วัดพุทธไทยสวรรค์และคณะสงฆ์แน่นอนอีกทั้งหมู่คณะญาติกาอุบาสกอุบาสิกามันก็จะแข็งแรงขึ้น เมตตาอภัยอโหสิอุเบกขาครับ ฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาในการเจริญพระพุทธมนต์เย็นและการเจริญสติภาวนา โดยสาระต่างๆตามเหตุปัจจัยที่ควร ทำความรู้สึกกลับมาให้เป็นปกติปัจจุบันนะครับ จะหายใจให้ลึก ทำความรู้สึกให้กลับมาเป็นปกติครับ ท่านจะมองว่าการหายใจลึกมันเป็นไม่เห็นมีอะไรนะครับ ถ้าเกิดมันมีขึ้นมานี่ หน้ามืดล้มได้นะครับ ให้มาพร้อมอาราธนาองค์พระขึ้นไว้เหนือกระหม่อมจอมปราสาท ตั้งจิตอธิษฐานกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อดีตสมภารเจ้าอาวาสวัดพุทธไทยสวรรค์ทุกรูปบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ด้วยอานิสงส์อำนาจกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เจริญสติภาวนาทำวัดเย็นถวายเป็นพุทธธรรมสังฆบูชานี้ จงบังเกิดเป็นภรวปัจจัยอุทิศไปแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับ หรือยังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดิน และบูรพกษัตริย์ไทยทุกพระองค์ แผ่เมตตาบารมี ปกป้องแผ่นดิน ปกป้องทุกหมู่ชน กำจัดภัยกำจัดโรคาพยาธิโรคร้ายอันตรายทั้งสิ้น แต่ขอให้จงบังเกิดผลดีผลงามแก่แผ่นดินงอกงามด้วย สรรพสิ่งที่ดีสาขาอาชีพทุกแห่งหน ให้มั่งมีสีสุขโดยทุกประการ แต่ขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตารู้แจ้งเห็นธรรมตราบเข้าสู่พระนิพพานพระพุทธังอนันตังพระธัมมังจักรวารังพระสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ